สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้ก็เข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยาแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีพิจิกกัน ก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่เป็นกำลังใจที่ดีให้อาจารย์เสมอมาเลย น่ารักที่สุดเลยนะ อาจารย์ขอขอบคุณจากใจจริงๆ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการกดติดตามสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ อาจารย์รบกวนขอกำลังใจจากท่านกดติดตาม กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่มีค่าสำหรับอาจารย์มากที่สุดเลยนะ แล้วก็ขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไป การพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ขอให้คุณฟังไว้เป็นแนวทาง ในการที่คุณจะเอาไปวางแผนในการดำเนินชีวิตนะ เป็นเหมือนมีแผนทิศมี GPS นำทางชีวิตท่าน เมื่อท่านรู้ล่วงหน้าก่อนแบบนี้ จะทำให้ท่านวางแผนชีวิตได้ ดีและมีกำไรได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังอย่างแน่นอน แล้วก็ฝากฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูที่ยกย้ายราศีนะคะ 7 ปีจะอยู่แบบนี้นะคะ กับดวงชะตาทั้ง 12 ลัคนาราศีและอิทธิพลของดาวพระราหูด้วย ก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงประมาณกลางปีหน้าเลย ท่านสามารถเข้าไปคลิกรับชมรับฟังทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ ส่วนท่านไหนที่อยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นขอให้ท่านฟังให้ได้ประโยชน์และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยดูเหมือนจะหลุดจากความวุ่นวาย หลุดจากการถูกกดดัน หรือที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหากับเพื่อน คนในสังคมนะคะ ด้วยความเห็นอาจจะขัดแย้งกัน หรือถูกพูดถึงในทางที่มันไม่ค่อยดีนะคะ และดูเหมือนตัวท่านเองเนี่ยก็จะเป็นคนเจ้าอารมณ์ เวียงวีนง่าย แต่นับจากนี้ไปนะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคือดาวพระอังคารจะโคจรเข้าภพปัตตนินะคะ คือภพที่เกี่ยวข้องกับความรักคู่ครอง ได้ตำแหน่งปักรักเกษตร คืออ่อนกำลังทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่เคยขยันมาก ก็จะเริ่มแผ่วลงนิดนึง แต่การที่ดาวประจำตัวของท่านเนี่ย โคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเด่นอีกตำแหน่งหนึ่งคือราชาโชค ก็จะฉุดให้ท่านเนี่ยมีความโดดเด่นทำให้ระยะนี้จะมีคนนิยมชมชอบจะขอความช่วยเหลือจากใครก็ดูราบรื่นแต่สำหรับบางท่านก็อยู่ในสภาวะเหงาเหงาอยากจะมีคนเคียงข้างอยากมีแฟนอยากมีคนรู้ใจด้วยนะคะทางด้านการเงินดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยคือดาวพระพฤหัสบดีนะคะดาวพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่ดีให้คุณกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยยังโคจรอยู่ในภพปุตตะนะได้ตำแหน่งกระเสตาธิบดีส่งกระแสฤทธิโยคนะคะมาถึงจุดเกิดของท่านอีกทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะยังคงหาเงินได้ง่ายหมุนเงินคล่องมีรายได้เข้ามาหลายทางด้วยสำหรับท่านใดที่มีช่องทางการหารายได้มากกว่า1ทางนอกเหนือจากรายได้ประจำแล้วเนี่ยถือว่าท่านได้เปรียบเลยนะคะแต่การที่ดาวการเงินของท่านเนี่ยโคจรวิกลคติอยู่ก็คือเดินถอยหลังนั่นเองทำให้อาจจะมีความล่าช้าในเรื่องของรายได้ในเรื่องของการเงินแต่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นจะทำอะไรควรจะมีแผนสำรองไว้ก่อนในเรื่องของการเงินนะคะท่านมีเกณฑ์มีโชคนะคะจากเด็กจากบุตรหลานบริวารหรือคนอายุอ่อนกว่าท่านด้วยในวันที่2นะคะกันยายนดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าภพกัมมะนะคะคือภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานและตามมาด้วยดาวพระพุธก็จะโคจรเข้าภพกัมมะเช่นกันได้ตำแหน่งราชาโชคและมหาจักรด้วยทำให้ในเรื่องของรายได้ท่านจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าระยะนี้จะขายดีนะคะสินค้าที่เคยค้างสต็อกนะคะจะกลับมาขายได้ขอให้ท่านรื้อฟื้นนะคะสินค้าที่ดองสต็อกเนี่ยเอามาจัดโปรโมชั่นเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้นะจะเข้ามามากด้วยแต่ส่วนมากเนี่ยมักจะชอบของแถมชอบการจัดโปรเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต้องรู้เท่าทันจัดการตลาดมีการจัดโปรโมชั่นนะคะมีการประชาสัมพันธ์มีการลงสื่อโฆษณาด้วยและยิ่งดาวพระพุธก็คือดาวการพูดการเจรจาทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำยิ่งส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะมีเครดิตจะพูดจะเสนอขายสิ่งใดก็จะได้รับการสนับสนุนได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับคืนมานะคะตอบรับดีด้วยก็ขอให้ท่านรักษาเครดิตทางการค้าการขายหรือเครดิตของตัวท่านเองเนี่ยให้ดีถ้าหากท่านมีลูกค้าเข้ามาซื้อของของท่านในช่วงนี้นะถ้าเขาถูกใจเขาจะอยู่กับท่านไปอีกนานจนเป็นลูกค้าประจำกันไปเลยส่วนท่านใดที่จะไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินก็ถือว่านับเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็ยังคงมีอยู่นะคงหนีไม่พ้นในเรื่องของภาระผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่ในครอบครัวหรือค่ารถค่าบ้านหรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถต่อเติมบ้านจุกจุกจิกจิกนะแต่บางท่านญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเข้ามาสร้างความอึดอัดใจให้กับท่านบ้างหรือเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านสำหรับทางด้านเจ้าหนี้นะคะอาจารย์ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับการที่ท่านจะทวงถามนะคะลูกหนี้ของท่านนะคะที่หายหน้าหายตาที่ค้างค่ะคาราคาซังกันมานานลองถามดูนะคะแต่ถามแบบดีๆนะคะไม่ใช่ไปแบบว่าเหวี่ยงวีนใส่เขานะท่านจะมีเกณฑ์ได้รับการผ่อนผันหรือได้รับการชดใช้หนี้สินด้วยแต่อาจจะทยอยจ่ายนิดนึงนะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยส่วนท่านใดที่จะไปทำเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อไฟแนนซ์นะก็ดูเป็นจังหวะที่ทำได้แต่กว่าจะอนุมัติเนี่ยช้านิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจนิดนึงนะอย่างที่อาจารย์บอกก็คือดาวโคจรวิกลคติแบบนี้เนี่ย จะไม่ได้ดั่งใจมากนักแต่มันจะสำเร็จแน่นอนต้องรอหน่อยทีนี้มาดูทางด้านการงานกันบ้างค่ะในเรื่องของการงานนับว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็ว่าได้จะมีความก้าวหน้าทางด้านของการงานมากนะท่านใดที่จะสมัครงานนะรีบเลยนะคะเป็นจังหวะนาทีทองทีเดียวเลยนะเป็นจังหวะที่ดีบางท่านรอสัมภาษณ์งานอยู่รอเรียกตัวอยู่ก็จะได้รับการติดต่อนัดหมายเข้ามาด้วยบางท่านก็เพิ่งได้เริ่มต้นงานใหม่ในช่วงนี้นะแต่ไม่ว่าจะสายงานไหนต้องบอกก่อนเลยว่างานที่เข้ามาในช่วงนี้เนี่ยนะจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าแล้วยังมีความมั่นคงตามมาด้วยแต่เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านน่ะนะคือดาวพระอังคารน่ะโคจรอ่อนกำลังลงทำให้ท่านเหมือนกับไม่ค่อยมีไฟอ่ะไม่ค่อยมีความมุ่งมั่นเท่าไหร่เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมุ่งมั่นมากแล้วตอนนี้เหมือนกับช่วงพักอ่ะ เพราะฉะนั้นนะขอให้ท่าน เร่งทำตัวให้คึกคักปลุกพลังของความขยันขึ้นมาลุยกับงานเพราะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานเยอะโครงการใหญ่ผลตอบแทนดีเป็นงานที่ทำให้ท่านเนี่ยจะมีชื่อเสียงด้วยใครกำลังอยู่ในช่วงสร้างผลงานนับว่าเป็นโอกาสดีจังหวะดีเลยทีเดียวนะความยุ่งยากหรือปัญหาที่เคยมีในเรื่องของการงานเนี่ยจะคลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยท่านอาจต้องรับผิดชอบงานเป็นทีมหรือตัวท่านเองเนี่ยอาจจะทำคนเดียวไม่ได้หรืองานในช่วงนี้อาจต้องมีการเดินทางบ่อยสำหรับท่านใดที่ต้องมีการเดินทางที่ประจรลงเท้าเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงนี้เดินทางบ่อยมากขึ้นส่วนท่านใดจะขยับขยายลงทุนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการงานเนี่ยก็สามารถทำได้เรียกว่าท่านคือ1ใน12ลัคนาราศี ที่มีโชคในเรื่องของการงานนะทีนี้มาดูในเรื่องสุขภาพชาวลัคนาราศีพิจิกก็ยังคงต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุของมีคมเพราะดาวประจำตัวของท่านเนี่ยคือดาวพระอังคารทับกับดาวมฤตยูและยังส่งกระแสมาถึงจุดเกิดของท่านด้วยทำให้ท่านต้องอย่าประมาทและต้องระวังอุบัติเหตุในที่ทำงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครทำงานอยู่ในภาวะสุ่มเสี่ยงอยู่ในเครื่องจักรเครื่องของมีคมต่างๆหรืออยู่ในสิ่งที่มันเป็นอันตรายเนี่ยนะโดยเฉพาะการก่อสร้างนะคะควรจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะให้รอบคอบและมีสติส่วนเรื่องของความรักนะคนโสดอาจจะได้เจอคนรักเพราะเรื่องของการงานเป็นเหตุทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันบ้างแต่ก็จะปรับเข้าหากันได้นะแล้วขอให้ท่านดูให้ดีว่าคนที่ท่านแอบรักแอบชอบหรือคบกันเนี่ยเขามีเจ้าของของเขาอยู่หรือเปล่านะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันแบบหนักเลยเวียงวีนใส่กันความเห็นไม่ตรงกันนะแต่นับจากนี้ไปเริ่มจะปรับความเข้าใจกันได้คู่ครองของท่านจะส่งเสริมท่านดีคู่ครองของท่านอยู่ในช่วงขาขึ้นก็ขอให้ถนอมน้ำใจกันให้มากๆนะคะอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จเป็นเดือนที่ดีเป็นช่วงที่ดีในจังหวะชีวิตของท่านแล้วนะโอกาสทางด้านการงานเข้ามาแล้วขอให้ท่านลุยนะคะแม้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยจะอ่อนกำลังแต่อยู่ที่ตัวท่านเองเมื่อท่านรู้ว่าดาวประจำตัวเนี่ยอ่อนกำลังท่านก็ต้องเติมพลังให้ตัวท่านสิอย่าไปเป็นไปตามดวงที่มันไม่ดีนะเพราะฉะนั้นท่านต้องขยันมุ่งมั่นเป็น2เท่าแล้วท่านจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำในเรื่องของการงานเนี่ยแน่นอนประสบความสำเร็จและก้าวหน้าด้วยอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะขอให้อยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปแล้วก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ